อ่า
ใหญ่มาก
โอ้
ลมหมุนลมหมุน
โอ้ดูนู่น นู่นนู่นนู่นเขาเรียกลมแบมบูเนาะ เออเออว้า ว้าดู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  ว้าดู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  ว้าย โอ้โห มาดามาดามาดาระวัง โอ้
รถรถลุงรถ
โอ้ย
รถคันนี้รถลุง
อืม ตายมาแบบ โอ้ หื
ลุงไม่ว่าหรอกครับ
เป็นเรา โอ้ เกิด
ทุกคนเกิดอะไรขึ้น
ใช่
มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทุกคน
เออ แบบ เนาะ โอ้
ช่วยกันช่วยกันทุกคน
โห
เต็มแมว
อืม
นักวิวนัก
ช่วยกันช่วยกัน โคก
เขาต้องจับ เขา
แห้งไปเลย
ลมมันแรงแห้งทีลึก
อืม
แห้งทีลึกอู้จนค่อยจน
ที่แรกเราก็คิดว่ามันจะไม่ไม่ไม่มาตรงนี้เนาะไปไปมามาโอ้โห เออมาผ่านตาราง
มันมาสองเส้น โอ้โห
เต็นท์นะครับ เต็นท์อยู่ตรง
เต็นท์เต็นท์จากตรงนี้นะคะทุกคน
ลอยมาเลย อ้าย นั่งร้าน ลม ระเนระนาด
ผมขึ้นมาจ้องไว้
โอ้โห
บอย ไอ้พวกถ้าคิดว่ามันพลาดนะพี่นะ ยูพี่ยูมาทางหลังเขาเฉย
ดีนะโคกไม่ลอยมาตามเต็นท์
ตกใจมาก
ป้า
อยู่ตรงนู้น
ดีนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
อืม
ดีแล้วมีเพื่อนมาถาม
อืม
ยังเอง
โคกจับขาไม่ได้เหลือแต่ขา
แต่ว่าอันเบิ้งอันนี้มันมาหันแตะหมดเลย
ดีนะไม่นั่งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี้ย
มีคนใหญ่คนแท้ ย้ายมาไกลเกิน
เราน่าจะหาเต็นท์ ลงไว้ตรงนี้เลย
ปะดา
ดีนะที่ค่อยแล้มาทันนี่นะ จะอยู่คือบอก
ชายอยู่ทั้งผีไงว่าไม่ขี่กายแล้วทั้งผี
โอ้ก็ไก่เลยแล่นเขาใส่เลย
ถ้าอยู่นี่มันเริ่มมาทางคุณ
ช่องนี้ได้เต็มเต็ม
แดดเปรี้ยงๆนะคะ เอฟ ซี ไม่มีครึ้มไม่มีเขาไม่มีอะไรเลย
เขาเรียกอะไรลมเบ้าหมู
อยู่ดีๆก็มา
ลม เออเออเนี่ยคนอีสานเรียกลมหัวกุด
เป็นร้อยไปน้ำเนาะไอ้กู
ได้แต่ขาเต้นนะ
อืม
เฮ้ย
เป็นไปแล้ว
ใช่
วินาที
ประดาพอแล้วมั้ง
นี่นี่นี่ยังอีกได้นี่
ยังเหลือนี่
บาดเสือ นาทีระทึกเออค่อยรู้แล้ว นาทีระทึก โอ้ย โอ้ เสือได้ยินเหรอ
ดูดอกไม้ล้มระเนระนาดเลยนะนี่
<laughs> นี่นะคะ นาทีระทึกนะคะที่เราอ่ามันมาจากป่ายางนะคะลมแบบ มาแบบพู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 มาเลยนะพวกป้าที่บ้านก็นั่งอยู่กันที่ศาลาเนาะ หอบ เต็นท์ไปวางฝั่งโน้นเลยนะคะสีปาดนาทีระทึกใจ โอ้นะคะ
จะรู้ว่ารถลุงร้อง ถ้าลมแรงมันก็เหมือนมีการปะทะแรงนะ
นี่นะเต็นท์
นะครับเต็นท์ปลิวแล้วก็ไอ้ของ ของ ล้มเลยนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ของก็ล้มเลยเหรอ
นี่นี่เสือนี่ก็ล้ม เสือรูปหัวใจนี่ก็ล้มเนี่ย
อ๋อ
รูปหัวใจนี่ก็ล้ม
ดีนะที่ค่อยวิ่งหนีทัน
ดู
อืมใช่
ดอกไม้
ใช่
เสียศูนย์หมดเลย
เออ
โอ้ยฉันนั่งดูลมอยู่ฉันเห็นก่อนฉันเห็นก่อนพวกคุณอีก
เอ้ย
ดูลมนี่ไงลมเกิดจากจุดตรงนี้ แล้วฉันก็นั่ง
ไม่น่าเชื่อนะ
ทำไมเรา
พาพัดทางไหน
ลมมันพัดแล้วก็มันได้น้ำหนักด้วยไง
แล้วฉันก็
ฮะ
เสือมันได้น้ำหนักด้วยไง
อ๋อมันเป็นช่วงรดน้ำพอดีเนาะมันมีความหนักของ
อืมอืม
ฉันไปเห็นพวกคุณน่ะ
ของน้ำค้าง
โอ้
วิ่ง
อยู่ตามต้นมันก็เลยเซหมดเลย
ตอนแรกนั่งคุยกันอยู่ก็
เออ
ว่าป้าป้ามาทำงานเถอะมาทำงานเถอะ
เออเออเออ แพลวกินไก่ค้างเลย
อยู่ไหนป้าที่บ้านอยู่ไหนตอนนั้นน่ะ
<laughs> ฮะ
ป้าที่บ้านอยู่ตรงไหน
ก็นั่งอยู่บนเขาเนี่ย
เหรอ
ชอบเด็ดอยู่ที่นี่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอแชร์
<laughs>
มามาแชร์ให้ เอฟ ซี เห็นตอนจบคลิปละกันสักหนึ่งนาที
โอ้ยนะ
อ๋อ
นาทีระทึกแต่เต้นลอยนะของแต่เป็นช่างโคกก็ถ่ายได้
ช่างโค้กถ่ายทันเหรอใครเป็นคนถ่ายแพรหรือโค้ก
โคก
เอ้า
หนีอย่างเดียว
ทำไมหยับทำไมหยิบโทรศัพท์ทันน่ะโค้กอ่ะ
แกเดินมาล่มพอดี
อ๋อเหรอ
เออเป็นลมมาก็มาพอดี
อ๋อ
เออ
ไม่ไอเราไอเราคิดว่ามันจะเอา
อ่านี่นะคะ
ไอ้นี้ไปด้วยนั่น
อันนี้เนี่ยเกือบเกือบล้ม ตามตูดป้าดาดิป้าดา
ฮะไอ้ซุ้มหัวใจเหรอ
เนี่ยลิงเนี่ยป้าดาเดิมยังไงมันเกือบล้มตามตูดป้าดาเลยดิ
อ๋อ
แต่เออ
วิ่งหนีมันลอยมาค่อยวิ่งหนีเลย
ฮะ
เออ
ลอยมาค่อยวิ่งหนีเลย
เออ
แต่ได้ยินแต่เสียงประดาเลย
จริงเหรอแอดได้ยินเสียงไม่ดาเลยเหรอ
เอา
ไม่
ดังกันทุกคนแหละ
ไม่ ไอเราก็จะเงื้อดูอยู่
อืม
ใครมันแตกตื่นที่สุด
เรากำลังจะหลับ
อืม นี่นะ โอ้ รถพี่ใหญ่มาแล้ว
เราน่ะลงช็อตไปเรียบร้อยแล้วแหละ
วะ
เพราะเราถ่ายลงตั้งแต่
โอ้นี่นะ
ลงได้หมดเลยค่ะเหตุการณ์อันนี้ลงได้
เออป้าบอกลงได้ใช่ไหมโอเค
อนุญาตแล้วค่ะ
โอ้ชอดเด็ดที่นี้แหละ
เหตุการณ์ที่ไม่คิดไม่ฝันนี้ก็ล้มแตกตื่นกันตั้ง้นานเลย
อ่าแต่เทระทึก โอ นี่นะคะ
นี่โดยเฉพาะป้าดาป้าดาเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
ว่าดูนะคะ ทำไมแตกตื่นได้ไงเห็นตั้งแต่ตรงนั้นเนาะบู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 
เป็นไงอ่ะ ไม่ ตอนแรกเราคุยกันว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีไปทำงานน่ะค่อยบอกว่าค่อย
บู มันเนาะ เออ
ค่อยถ่ายคลิปรอสัก ว่าโอ
แต่ลอง้
ยเต็นท์ปลิวเต็นท์ปลิวคิดในใจคิดในใจตัวเองเพราะเห็นแล้วไงเออเราเราก็ได้แต่
ลองอ่ะขาไก่ไม่ทิ้งนะ กินด้วย เออ
โอ้ยน่ากลัวคือเราพยายามไม่ให้แบบ แบบอะไรเหตุมันไปตามอันนี้
น่ากลัวน่ากลัวนะประดานน่ากลัวเนาะ
น่ากลัวมากเลย